สวัสดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม DAVE THE DIVER EP สุดท้ายของซีซั่น1กันแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราอาจจะเดินทางมาถึงได้ขนาดนี้นะ ผมดีใจมากจริงๆที่คนดูคอยให้กำลังใจผม ด้วยการกดติดตามและการกดไลค์นะครับ เอาล่ะ นี่คือ 3 วันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่ซีซั่น2กัน งั้นก็ไปชมกันเลย วันที่ 31 ชีวิตชาวไร่นี่มันดีจริงๆ ผมได้ขยายแปลงผักของเรานะครับ จะได้ปลูกผักเพิ่มด้วยมาสำรวจโซนใหม่กันต่อนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมดักตายง่ายไปหน่อย จากการกับปลาตัวนี้นะครับ มันชื่อว่าดันเคิลออสเตียสนะครับ ผมไม่รู้อ่านยังไงได้แหละ จากที่ผมไปหาข้อมูลมามันเป็นปลายุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ แต่สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ตัวนี้เหมือนแมงดาทะเลเลย แต่ชื่อมันจะอ่านยากไปไหนเนี่ยถ้าเราว่ายน้ำมาด้านขวานะครับ เราก็จะเจอกับซูวาน เรากับซูวานจะเข้าไปในถ้ำพร้อมกันนะครับ ทุกคนฟังไม่ผิดหรอก เข้าไปพร้อมกันเลย มันเข้ามาช่วยเราเว้ยคุณดูรอบเนี้ยการเข้ามารอบนี้นะครับ เราจะต้องควบคุมตัวละครทั้ง2ตัวนะ เพื่อให้เราสามารถผ่านปริศนาไปพร้อมๆกันได้ แต่เมื่อเราผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตัวเกมจะบังคับให้เราบังคับ2ตัวพร้อมกันเลยนะ รอบนี้แหละตึงมือนิดหน่อย พอเราผ่านปริศนามาได้ สิ่งที่เรารออยู่นั้นก็คือ เตรียมพบกับ เฮลิโคไพรออน ฉลามตัวนี้จากการหาข้อมูลมามันตุยไปหมดแล้วเมื่อ 8,000 ล้านปีก่อนนะครับ เดี๋ยวนะพี่ พี่ต้องเล่าเกี่ยวกับวิธีการต่อสู้กับปลาสิ ทำไมมาเล่าเกี่ยวกับประวัติมาล่ะ ไม่ได้น้อง เพราะอะไรเหรอ เพราะพี่อยากเล่าไงล่ะ ปลาตัวเนี้ยมีท่าการต่อสู้คล้ายๆกับฉลามหัวค้อนนะครับ แต่มันต่างกันตรงหัวนี่แหละ เมื่อเราจัดการได้แล้ว มันจะพุ่งไปชนกับกำแพงนะครับ เหมือนเป็นการเปิดทางที่แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้ว เราก็จะทำการดึงคันโยกนะครับ แล้วประตูที่อยู่ตรงกลางก็จะเปิดออกนะครับ พอเราออกมาจากถ้ำแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่ามันมีรากไม้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละติดตรงประตูไว้ซึ่งเราจะไม่สามารถไปต่อได้นะแต่มีสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ เตรียมพบกับ จอห์นวัตสัน รอบนี้มันมาอย่างกับผมไปฆ่าใครตายอย่างนั้นแหละ วิธีการต่อสู้กับมันคือเราแค่ต้องรอเวลานะครับแต่ตอนนั้นคือผมไม่รู้ไงผมก็เลยเข้าไปรับลูกระเบิดอย่างกับเป็นหนังฮีโร่เลย แต่ตัวที่เราจะต้องสู้จริงๆอ่ะมันคือหลังจากนี้นะครับ เตรียมพบกับ โคโนซอรัส สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่โหดหินมากในท้องทะเลแต่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยวิธีการต่อสู้กับมันนะครับก็คือเราจะต้องใช้ missile ของไอจอห์นวัตสันเป็น damage หลักนะครับรอบเนี้ยผมตายไม่เท่ากับฉลามตัวก่อนหน้านี้หรอกแต่ก็เยอะอยู่นะท่าของมันมีไม่เยอะครับแต่โคตรจะเท่นี่คือหนึ่งในท่าของมันเป็นการพ่นไฟออกจากปาก เจ๋งจัด เมื่อเราจัดการมันได้แล้วนะครับจะมีโดรนของด็อกเตอร์เบคอนลงมาเป็นการช่วยเราในการจัดการรากไม้ที่ติดกับประตูนะครับซึ่งใช้เวลาตั้ง2วันเลยเนี่ย เราจะกลับขึ้นเรือมาก่อนนะครับส่วนการลงน้ำรอบ2ผมกะว่าจะไปหาปลาหมึกที่ใช้ใน quest หลักแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับพอดีผมจำผิดตัวกลับมาที่ร้านของเรากันต่อรอบเนี้ยผมได้พริกมาแล้วจัดไป1เมนูเผ็ดๆประกาศรับคนเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นขาดคนทำน้ำค็อกเทลสุดๆเลยงั้นเรามาดู reaction ของลุงคนนี้กันดีกว่า การเปิดร้านรอบนี้จะแย่ก็ไม่เชิงครับ แต่มันก็ทำไม่ทันเท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะอีอี วันที่ 32 วันนี้เป็นวันตัดสินกับไอเชฟชาวต่างชาติแล้วสินะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีหมอกมานะครับ รู้สึกแปลกยังไงก็ไม่รู้ ลงน้ำรอบแรกผมกะว่าจะหาปลาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายไปว่ายมาผมก็ได้มาเจอ quest ใหม่เฉยเลยครับ เป็นการที่ผมจะต้องพาน้องนาวาน่ะเข้ามาใกล้กับกำแพงน้ำแข็งนะ แล้วเราอ่ะก็จะเข้า cutscene ทันที เมื่อเราเข้ามานะครับ เราอ่ะจะต้องหลบสิ่งกีดขวางนะครับ พอเราผ่านมาได้แล้วอ่ะเราก็จะได้เจอกับน้องเต่าแล้วก็ไอซูชินะครับผม มันอ่ะต้องการที่จะทำลายก้อนน้ำแข็งตรงนี้ออกไปนะ แต่มันทำไม่ได้เลยมาขอให้เราช่วย แล้วด้วยที่เรามีสมองฉลาดเกินไปนะครับ เราจึงสามารถประดิษฐ์เครื่องยิงเต่าได้สำเร็จ มินิเกมนี้อยากตึงเลยครับบอกเลย เล่นไปเล่นมาผมก็นึกว่าเล่น Angry Bird อยู่เลยเนี่ย พอเราทำลายมันหมดแล้วนะครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นนะ ล้างตารอไว้ได้เลย วันนี้ผมกะว่าจะข้ามเวลาช่วงบ่ายไปนะครับ เราไปช่วงเย็นกันเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคนดู แต่บอกเลยว่าโคตรหลอน ทั้งทะเลพระจันทร์แล้วก็มีบุคคลลึกลับมาอีก ผมลองลงไปดำน้ำดูแล้วนะครับ บอกเลยว่าปลาทุกตัวเปลี่ยนหมดเลย มีทั้งเพลงที่ไม่ลื่นหู แถมปลาก็ยังน่ากลัวแล้วก็หลอนโหดขึ้นไปอีก น่ากลัวจนขนาดที่ผมยังไปไม่ถึงไหนก็ขอขึ้นเรือกลับร้านทันทีพอเรากลับมาที่ร้านนะครับ ก็หมายความว่าผมจะต้องไปแข่งกับไอเชฟชาวต่างชาติแล้วสิ ทีมแดง บันโช มังกรไลเกตปะทะกับทีมน้ำเงิน มัมมามี่ยา เริ่มการแข่งได้ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะหั่นปลาหมึกออกมาก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นการดึงหมึกของมันออกมา แกะกุ้งออกนะครับ เอาแต่เนื้อไม่เอาเปลือกกุ้งนะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำวัตถุดิบมาเทลงในกระทะ พร้อมกับนำน้ำหมึกมาคนใส่เพื่อที่จะเอาสีดำของมันนะครับ พอเราได้มันมาแล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนนะก่อนจะเทเส้นลงไปแล้วเราก็จะคนอีกที ให้เส้นเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วทีมที่ชนะก็คือ ทีมแดง บันโชบังกรไลเกตเป็นผู้ชนะด้วยคะแนน 99 คะแนน และการชนะครั้งนี้ฝั่งคนท้าก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้วนะครับ อันนี้กินเข้าไป เล่นสย้อนวัยกันเลย แล้วด้วยความที่ตอนนั้นขี้เกียจอ่านนะครับ ผมก็เลยกดข้ามมารัวๆเหมือนที่ผ่านมานะ แต่เท่าที่ผมเห็นน่าจะเป็นการคุยกันเรื่องการเปิดร้านใหม่นี่แหละ หลังจากนั้นผมก็มาดูพนักงานที่เข้ามาใหม่นะครับ รอบนี้โคตรดีเลย มีคนที่สามารถเทค็อกเทลกับเช็ดโต๊ะด้วยนะ อันนี้แหละที่ผมต้องการสุดๆ และการเปิดร้านรอบนี้มาธีมฮาโลวีนเลยไงเนี่ย หรือจะเป็นของจริงกันนะ วันที่ 33เอาเว้ยคนดูเปิดสาขาใหม่จริงด้วย ร้านสวยและดูดีมากเลยครับ แล้วเราจะต้องทำการนำพนักงานมาใส่ในร้านแห่งนี้นะ ต้องจัดสรรฝีมือพนักงานดีๆนะ ถ้าไม่อยากให้ร้านเจ๊งซะก่อน ผมใช้เงิน 12,000 ไปกับการเทพนักงานหมดเลยนะ เขาเรียกว่าการลงทุนนะพอเราจัดการกับร้านเสร็จแล้ว เราก็จะไปผจญภัยกันต่อเลย เครื่องของด็อกเตอร์ตัดเสร็จแล้วครับ เรารีบลงไปกันเลยดีกว่า เมื่อเราลงมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นกลไกแปลกๆนะครับ ส่วนใหญ่กลไกพวกนี้จะเหมือนกับปล่องภูเขาไฟเลยนะผมสงสัยเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าคนสมัยก่อนเขาสร้างกลไกแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง มีแต่กลไกที่เกี่ยวกับภูเขาไฟทั้งนั้นเลย พอเราผ่านมาได้แล้วนะครับ เราก็จะเจอกับไข่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าเยอะมากๆ เราอ่ะจะต้องทำลายทิ้งนะครับ เพื่อที่จะไปต่อ แต่ทางข้างหน้าดันมีเยอะกว่านี้ซะอีก แต่รอบนี้ดีหน่อยครับ มีปืนเลเซอร์คอยช่วย หลังจากผ่านมาได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นก้อนอะไรสักอย่างนี่แหละที่มีตัวบางตัวมันเกาะอยู่นะ พอเรากำจัดพวกนั้นทิ้งออกไปหมดแล้ว และนี่คือสิ่งที่เราต้องเจอนะฮะ เตรียมพบกับ ยาวี เอาที่ผมไปอ่านวิกิมานะ ตัวเนี้ยเป็นบอสตัวสุดท้ายของเกมหลักแล้วนะครับ ไม่รวม DLC นะ การต่อสู้กับมันในรอบนี้ไม่ยากเกินไปครับ เพราะว่ามีอาวุธของด็อกเตอร์มาให้ใช้นะ แต่เราก็ต้องหลบด้วยนะครับ ไม่งั้นตุยแน่นอน อาวุธก็ดีเกิน สามารถ slow ได้ด้วย ที่จะเท่ไปไหนเนี่ย พอเราโจมตีไปสักพักนะครับ มันก็จะว่ายหนีเรานะ แต่เราไม่ปล่อยมันไว้แน่นอน ไล่ตามมันไปการโจมตีของเราดูเหมือนจะได้ผลนะครับ เอ้ยทุกคน มันไม่ทนแล้วครับ รอบนี้มันมาว่ายไล่เราเลย ดูเหมือนว่าเราจะว่ายมาเจอทางตันนะเนี่ย พอบอสจะโจมตีนะครับ เราจะใช้เอลพิวนะครับในการหลบการโจมตีของมันนะครับ จนมันพุ่งไปติดกำแพงนะ เสร็จโจรละน้อง ดูเหมือนพวกชาวทะเลจะมานะครับ มาช่วยเรานี่แหละ พวกเขาจะยกปืนใหญ่ให้เรานะครับแล้วเราก็จะใช้ปืนใหญ่นั่นยิงใส่บอสไปเลย หลังจากที่เราจัดการบอสเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาที่เมืองทะเลเพื่อมารับคำขอบคุณจากชาวทะเลนะครับ เสร็จแล้วเนื้อเรื่องของวันนี้ก็เป็นอันจบลงไปนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคนดู EP สุดท้ายของซีซั่น1กันแล้วนะครับ สนุกกันหรือเปล่า หลังจากนี้ก็จะเป็นซีซั่น2แล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า อาจจะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นรอเราอยู่ก็ได้นะ ใครที่ชอบคลิปของช่องเราก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใกล้จะ 1,000 ผู้ติดตามแล้ว ดีใจมากๆเลยล่ะ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับคนดู
Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs>